ช่วยด้วย ตามได้ยินเหมือนพี่ไหมอ่ะ เสียงช่วยด้วยอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ พี่หูแว่วหรือเปล่า
ช่วยด้วย
เฮ้ย พี่ไปไหนอ่ะ รอด้วยดิ เฮ้ย พี่ไปไหนอ่ะ เฮ้ย พี่ไปไหนอ่ะ รอด้วยดิ
พ่อครู ฉันพาผู้บุกรุกมา ฉันไปเจออยู่แถวชายป่าหลังหมู่บ้าน
หนูสองคนเนี่ย พักที่นี่ก่อนนะคืนนี้ และพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
ไอ้ขาม มึงจะขายหรือไม่ขายวะ
กูไม่ขาย มึงกลับไปซะ มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น
ไอ้ขาม กูมาขอซื้อมึงดีๆ ขายกูซะ
กูไม่ขาย กลับไปซะ มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น แล้วมึงมาก็เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย มาซื้อของกูเหรอ กลับไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ขาม มึงไม่รอดแน่
โหยลุง สุดยอดเลยนะเนี่ย ถ่ายละครกันแต่เช้าเลย
จัดฉากสมจริงแบบเนี้ย ถ่ายเรื่องอะไรกันอยู่เหรอลุง
หุยนาย ผมนายยังเรียบเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ลุงเปลี่ยนเสื้อบ้างไหมเนี่ย เหม็นน่ะ โห ปืนโคตรเหมือนอะงานละเอียดยิบ
ไหนไหนไหน
ดูดิ โห
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่มันของจริงนี่หว่า
เออใช่พี่ ทำไงดีอะ
หนีสิวะ ไปเร็ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
ก็ไอ้พวกนั้นน่ะ มันเป็นลูกน้องเสือทอง
เสือทอง
ทำไมพวกเธอถึงกล้าไปยิงมัน ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลยต่อไปนี้ แล้วพวกหนูมาจากไหนกันน่ะทำไมแต่งตัวแปลก
กรุงเทพค่ะ
แล้วนี่พศอะไรเหรอคะ
2499
ฮะ 2499
นี่คือการฝึกเบื้องต้น และต้องตั้งใจด้วยนะ เราสามคนเนี่ยเป็นคำทำนายจากเบื้องบนฟ้า แต่เราพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจ
เรามากันสองคน คนที่สามคือใคร แล้วถ้าเราไม่อยากฝึกล่ะ
<laughs> ถ้าเราไม่อยากฝึกอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ต้องกลับบ้าน และยิ่งตัวเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะ โจรมันจับไปขาย เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจ ขั้นตอนต่อไปนี่เราจะมาซ้อมมวยกัน เพื่อป้องกันตัว ดีมาก ข้าจะสอนวิธียิงปืนให้เจ้าสองคนดูนะ
เดี๋ยวพ่อครู
อะไร
ฉันถามนิดนึงเถอะนะพ่อครูนะ
ทำไม
สายตายังดีอยู่ใช่ไหม
ชัดเจน ดูไว้
โห สุดยอดไปเลยจ้าพ่อครู
ยิง
โคตรเหนื่อย
ทางบางโสดธรรมังบางโสดสังฆังบางโสด
เฮ้ย หายไปไหนวะ
อยู่นี่
เฮ้ย
ไม่เฮ้ยอ่ะฝึกเอาไว้นะเป็นวิชาที่ป้องกันตัว เจ้าสองคนนี่ได้ฝึกฝนกันมาจนถึงด่านสุดท้ายแล้วนะ ด่านสุดท้ายก็คือ การออกไปหาของศักดิ์สิทธิ์ ของแต่ละบุคคล โดยออกไปหาทีละคนในป่าอาถรรพ์
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าของอยู่ที่ไหน แล้วมันคืออะไร
ไม่มีใครรู้ได้นอกจากดวงที่ผูกกันของพวกเจ้า ถึงเวลาแล้วเจ้าจะรู้เอง ก่อนเจ้าสองคนจะไปเนี่ยข้าจะสอนท่าไม้ตายให้ไว้ป้องกันตัว
ที่